เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันก่อนเลยนะครับมาเริ่มจากอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดการก่อดเกี่ยวกับแนวแดงของไทยเราซึ่งบมวเมงก็จะไล่เรียงตั้งแต่พื้นที่ของนับพักที่1ครับไปจนถึงพื้นที่ของนับภัคที่2แล้วก็มาพูดถึงรายละเอียดการประชุมในวันนี้กับการบรรลุข้อตกลง GBC ที่เราทําขึ้นกับขมรมาเริ่มจากกองทัพที่ที่1กันก่อนนะครับบริเวณบ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วตอนนี้ก็มีอัปเดตสรุปสถานการณ์ออกมาแล้วนะครับก็เรียกว่าขมรนั้นมีการขน i n เอนเซอร์ครับแบบพรึบเลยทกั้ กกัับนนน้อองจนนองจยกแกวาซึ่งสู่ปฏิบัติการกองทัพพรหนึ่งครับก็ได้ออกมาเปิดเผยบ้าความมันคงแนวชายแดนจังหวัดส,สักแก้วเองนะครับก็พบว่าฝ่ายกัมพูชานั้นในบืิเทีบ้านจกเจอเลยก็บ้านเปลือยจันทร ยังคงมีการตึงกําลังอะไรก็จัดกําลังเฝ้าระวังสับเปลี่ยนเวียนยามอย่างต่อเน,นื่องตลอด24ชั่วโมงเลยผู้จะเฝ้าติดตามสถานการณ์ความเคลื่อนไหวของฝ่ายไทยอย่างใกล้ชิดและก็ยังพบการเคลื่อนไหวของฝ่ายกัมพูชาและก็กลุ่มมวลชนบริเวณแนวชายแดนสถานการณ์ทั่วไปตอนนี้ก็ถือว่ายังปกติอยู่นะครับแล้วก็ยังพบอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยประมาณ25-30คนปักหลักทํากิจกรรมอยู่บริเวณพื้นที่ด้วย แล้วสาหรับปฏิบัติการภาร,รกิจสําคัญของไทยเราครับก็มีการจัดกําลังป้องกันในพื้นที่ตอนในนะมีการเสริมแนวรุดหนามชั้นในด้วยสาหรับภาร,รกิจเก็บกู้ทุ่นระเบิดเพื่อสร้างความปลอดภัยในบริเวณบ้านหนองจานเองบ้านหนองยาแก้วเนี่ยเราก็ทาเสร็จสับไป100%แล้วนะครับกับการเก็บกู้ทุ่นระเบิดแต่บ้านหนองจานนั้นก็ยังคงอยู่ในช่วงสํารวจซึ่งเราเองก็เตรียมพร้อมทุกอย่างเต็มความสามารถนะครับกับการดูแลและก็ปฏิบัติตามแผนเพื่อรองรับสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นแบบไม่คาดคิดส่วนอีกภารกิจนนนนนึงรัททีีี่่เเาาํใว้ย ก็คือการจัดสร้างบังเกอร์และก็หลุมหลบภัยให้กับประชาชนในพื้นที่แนวชายแดนไทยกัมพูชาโดยเฉพาะบ้านหนองจานบ้านหนองยากแก้วนั้นตอนนี้ครับทางฝั่งกองทับภาคที่1ก็ได้เริ่มดําเนินการสร้างหลุมหลบภัยเพิ่มเติมครับจำนวน3จุดและก็เริ่มดาเนินการสร้างบังเกอร์จํานวน10จุดซึ่งตอนนี้ครับก็ดําเนินการก่อสร้างไปแล้วโดยจะสร้างบังเกอร์ทั้งหมดนั้น62จุดด้วยกันนี่ก็เป็นนัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับแนวชายแดนบ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วนะครับขามีนก็ยังถือว่าเงียบอยู่เพราะเปการะะชุมมม GC จวววไไ่ด้ เดี๋ยวจะคุยกันไม่ได้มากกว่านี้แต่ก็ยังมีอีกพื้นที่หนึ่งนะครับที่เราต้องมาอัปเดตกันก็เป็นพื้นที่ของทัพภาคที่2ครับดูเหมือนจะเงียบซึ่งก็ถูกยั่วยุจากขมิญด่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันครับโดยในวันนี้เองนั้นแม่ทัพภาคที่2ครับก็มีการตรวจความพร้อมลบของฐานไทยเราในพื้นที่จ,จังหวัดสุรินทร์และก็เน้นย้าซ้อมแผนปฏิบัติการให้เกิดความพร้อมมากที่สุดโดยก็ยังมีการประเมินความพร้อมของกําลังลบด้วยนะครับในเรื่องของแผนการปฏิบัติงานระบบการลาดตระเวนเฝ้าตรวจในพื้นที่่และกกก็สาาาาาานนรรดด้้ขว การส่งบำรุงและการติดต่อสื่อสารรวมถึงตรวจสภาพพื้นที่แล้วก็ภูมิประเทศที่มีผลต่อการปฏิบัติการของหน่วยด้วยอันนี้เป็นแม่ทัพบัญชากคนใหม่นะครับเข้าไปดีเองเลยกับบริเวณแนวชายแดนจังหวัดสุรินทร์แต่ล่าสุดครับในปฏิบัติกรบับชากานั้นก็มีรายงานออกมาว่าเขมรครับออกมาเดือดใส่ไทยเราอีกแล้วกับบริเวณช่องอานม้าที่ล่าสุดฐานได้เราครับก็มีการรุกคืบเข้าไปกั้นแนวแสแลนสีดําเพื่อที่จะป้องกันนานเขมรสอดแนมสอดรู้สอดหินนะครับ ตอนนั้นเนี่ยก็มีรั้งภาพด้วยก็คลิปออกมาครับที่ดนคาเมรนั้นเป็นคนถ่ายเอาไว้แล้วมีการโวยวายแบบเดือดด้วยนะครับว่าทำไม่ได้ห้ามทําเด็ดขาด เพราะฝั่งขมไมนได้ทำอะไรแต่ว่าไทยเราเนี่ยมีการขึงสแลนดาขนาดเราแค่ขึงสแลนดำขมรนก็ยังกลัวแต่มีการเสียงดังวุ่นวายเลยครับบอกว่าทําแบบนี้ไม่ถูกแต่ด่านไทยเราก็ยังทําอย่างต่อนเนื่องนะครับคลิปเกิดขึ้นเนี่ยในวันที่23ตุลาคมก็คือวันนี้เองเวลา14บนาฬิกา35นาทีถึงแม้ว่าจะมีการประชุมครับแต่ขมรนก็ไม่ได้สนใจใยดีไม่รู้ว่าข้อมูลเนี่ยส่งถึงกันหรือเปล่ารู้สึกว่าพื้นที่ตอนในหลายพื้นที่ตอนนี้หน่วยขมิ้นเนี่ยจะทิ้งร้างกันไป ชายแดนนะครับทังกองัน้า,าที่1่เอ,อหรือว่ากองณน้า,าที่2เอยความดูเดือดยังมีความตึงเครียดยังมีถึงแม้ว่าจะมีการประชุมกันแล้วก็ตามโดยผมเองก็จะมาสรุปสาระสําคัญของการประชุม GBC ในวันนี้นะครับที่จบไปแบบบาดๆเชื่อว่าคุณผู้ชมเองก็น่าจะรับทราบกันดีเดี๋ยวเราจะมาเล่าแบบละเอียดเล่าแบบเข้าใจง่ายกันมากยิ่งขึ้นกับการประชุม GBC ระหว่างไทยกับกัมพูชาโดยมาเริ่มกันแบบนี้ก่อนครับสำหรับภาพรวมเนี่ยก็ถือว่าเป็นครั้งที่2แล้วกับการประชุม GBC ในปี2568ครั้งแรกเนี่ยไม่ได้ผลนะเม็ ีการตอบรับแต่ว่าสุดท้ายก็ไม่ทําตาม ก็เลยมีการปรับประชุมกันอีกครั้งหนึ่งแล้วรอบนี้จากการถแถลงของกลาโหมไทยเรานะครับก็บอกว่ามีความพืบหน้าในเชิงปฏิบัติอย่างมีนัยยะสคัญนะก็มีการเห็นชอบร่วมกันนะครับหรือว่าแอคชั่นแพลนเนี่ยครอบคลุม4ประเด็นหลักที่ได้เสนอได้แก่การถอนอาวุธหนักจากพื้นที่ขัดแยง้งเก็บกู้ทุนระเบิดปราบปรามสกแกมเมอร์แะ้วก็จัดระเบียบชายแดนหมู่บ้านจังหวัดสระแก้วซึ่งเรื่องแรกครับที่เขมรเห็นชอบด้วยเนี่ยก็เป็นเรื่องของการถอนอาวุธหนักจากพื้นที่ขัดแยง้งโดยทั้งไทยเราและก็เขมรมักาลงงงนในใ R ขอณผู้สเ การอาเซียนหรือว่า AOT แล้วก็จะมีการกำหนดกรอบเวลาและก็เป้าหมายในการถอดอาวุธแบบครบถ้วน นะครับร่วมดึงเห็นชอบแผนปฏิบัติการร่วมโดยก็จะมอบให้แม่รับป้าที่สองของไทยเราครับกับฝั่งของกัมพูชาเนี่ยดำเนินการแล้วสิ่งที่สําคัญที่สุดครับก็คือจะมีการเน้นสร้างความปลอดภัยให้กับประชาชนในพื้นที่ชายแดนนะโดยเฉพาะการถอนอาวุธหนักอย่างจรวดบียมยีออกจากพื้นที่ที่มีอนุภาพรุนแรงอันนี้เนี่ยเป็นเงื่อนไขข้อตกลงที่เราลงนามกับเขมรไปสรุปว่าเขมรเองก็ยอมถอนอาวุธหนักอย่างเบียมยีออกนะครับแต่ก็ต้องดูกันว่าจะถอนออกในวันไหนกันแน่ส่วนอีกข้อนึ่งครับก็เป็นเร เบิดสังหารบุคคลซึ่งข้อนี้ครับก็เป็นทั้งสองฝ่ายนะที่มีการเห็นชอบโดยหลังจากการประชุมนั้นชุดประสานงานเนี่ยจะเริ่มปฏิบัติหน้าที่ได้ทันทีนะครับจุดประสงค์หลักก็คือสร้างความปลอดภัยให้ประชาชนและก็ทหารแนวหน้าโดยไม่ผูกกับปัญหาแนวเขตแดนคือไม่ว่าจะเป็นฝั่งคาเมรฝั่งไทยเราเนี่ยก็จะมีการเก็บกู้<อ>ร่วมกันซึ่งก็าจะใช้พื้นที่นําร่องก็คือจังหวัดสรากแก้วนะจะเริ่มดาเนินการตั้งแต่วันที่25ตุลาคมนี้ที่ผ่านมานั้นหน่วยเก็บกู้ทุ่นระเบิดของไทยเราครับก็ไม่สามารถเก็บกู้ได้ออย่่่าางงเเต็มทีนืจก ถูกขัดขวางบ่อยครั้งมากๆนะครับเมื่อเราเข้าไปพับใกล้บริวณชายแดนเขมเมก็จะมีการรวมตัวกันขึ้นมาแต่ว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลยที่ฝ่ายกัมพูชานั้นยอมที่จะพูดคุยในเรื่องรายละเอียดเกี่ยวกับการเก็บกู้ทุนระเบิดส่วนีกข้อหนึ่งข้อที่3ครับเรื่องของการปราบปรามแกมเมอร์ซึ่งเรื่องนี้ก็มีการจัดทําแผนปฏิบัติการร่วมกันสําเร็จแล้วนะครับจะมีการตั้งกองกําลังเฉพาะกิจภายในสสัปดาห์เพื่อกวาดล้างเครือข่ขายสแกมเมอร์และก็มีระบบแลกเปลี่ยนข้อมูลพยานหลักฐานผู้้้้้้ตตออออองงงหหาาาาาารรรรรวมมมกกกคคุุคพยยนะนะะ่่ัแลขขสดทที4็ื กับการบูชานั้นตกลงที่จะส่งเจ้าหน้าที่สำรวจแนวว่างสิทธิจานลักเกต4ี4 7โดยครอบคลุมบ้านหนองจานและก็บ้านหนองยางแก้ว นะครับรวมไปถึงจะมีการวางหมุดชั่วคราวร่วมกันเพื่อยืนยันขอบเขตสํารวจและก็ไม่กระทบสิทธิ์ของไทยตามกฎหมายระหว่างประเทศและไทยเราเองก็เตรียมสร้างรั้วในบริเวณชายแดนที่ชัดเจนแล้วนะครับเพื่อความปลอดภัยและก็ป้องกันการลักลอบข้ามแดนผิดกฎหมายสรุปเลยก็คือครับการประชุมครั้งนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นความคืบหน้าเชิงรูปธรรมครั้งใหญ่ที่สุดนะของเวที GBC ในรอบหลายปีก่อนหน้านี้ประชุมกันทีไรเนี่ยไม่มีความคืบหน้านะครับแต่ว่ารอบนี้ไทยของเราก็ได้ผลักดันได้ทุกประเด็นเนี่ยเข้าสู่ขั้นตอนปฏิบัติจริงซักที น,นี่ก็เป็นคําแถลงจากไทยเรานะครับย้ําอีกครั้งว่าจากฝั่งไทยเรานะแต่ก็ยังมีอีกเรื่องหนึ่งนะครับมันฮือฮามากเลยก็เป็นการบิดเบือนยังไม่ทันข้ามวันนะครับคือพอประชุมพอลงนามเสร็จปั๊บยังไม่ถึง3ชั่วโมงด้วยซ้ำล่าสุดครับฮุนมาเน็ตเนี่ยมีการออกมาแถลงแลวก็บิดเบือนถ้อยคําการแถลงประชุมด้วย โดยเฉพาะเรื่องของการใช้แผนที่บ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วเดี๋ยวผมจะไล่เรียงอีกครั้งหนึ่งนะครับสิ่งที่ไทยเราประกาศอย่างเป็นทางการเนี่ยก็คือไทยกัมพูชาเห็นชอบร่วมกันเพียงในระดับสำรวจแนวอ้างสิทธิเท่านั้นก็จะมีการส่งเจ้าหน้าที่ครับสำรวจร่วมกันในดักเคแดน4 2 4 7ตีไปก็เป็นบ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วนะครับจะมีการวางหมุดชั่วคราว เพื่อจะยืนยันแนวสำรวจโดยไม่ผูกพันสิทธิเขตแดนและก็ไม่มีการระบ,บุในรายงานการประชุมนะครับว่าเราจะใช้แผนที่1ต่อ2 0 0แสนแต่สิ่งที่ฮุนมาเนตแถลงออกมากล่าวหลังจากประชุมเสร็จลงนามเสร็จนั้นก็บอกว่ายืนยันจะไม่ยกดินแดนของกัมพูชาให้ไทยและก็ไม่แลกกับการหยุดยิงอันนี้เป็นข้อแรกนะครับอีกข้อนึงนะครับเขาบอกว่ากล่าวโทษไทยว่าไทยใช้ลวดน้ม แล้วก็ยางรถยนต์เนี่ยล้อมือที่บ้านหนองจานแล้วก็บ้านหนองยาแก้วทําให้ชาวบ้านของเขเมรน,นั้นเดือดร้อนรวมถึงอีกข้อหนึ่งนะครับเขาบอกว่าทั้งสองฝ่ายทั้งไทยแล้วก็เขเมรน,นั้นตกลงจะใช้แผนที่มาตาส่วน1ต่อ200แสนเพื่อกําหนดเขตแดนชั่วคราวแต่ว่าไทยเรานั้นไม่ได้มีการถแถลงออกมาแบบนี้นะครับเร,เราบอกว่าถแถลงโดยไม่มีการผูกพันเรื่องสิทธิทเขตแดนก็คือไม่ได้สนเลยว่าจะเป็นแผนที่ไหนแต่ว่าเป็นการสํารวจร่วมกันกอดอ่ะอันนี้ฮุนมาเน็ตก็บิดเบือนมาเรื่องหนึ่งแล้วนะครับขึ้นหลายเรื่องมากแล้วจุดขััดแยยงสําาคคญ่่ก็ือท บอกว่าเราไม่ได้กล่าวถึงมาตา1ต่อ2แสนเลยแต่ฮุนมานเน็ตยืนยันว่าจะใช้มาตราส่วน1ต่อ20แสนในการาแถลงออกไปให้กับชาวเขมรรับทราบกันร,รวมหนึ่งฝ่ายที่เราเนี่ยบอกว่ากรอบการเจรจาครับอยู่ภายใต้คณะ GBC ฝ่ายของมั่นคงแต่เขมรก็อ้างถึง JBC ฝ่ายการทูตคือคําแถลงของฮุนมานเน็ตครับก็มีลักษณะเหมือนสื่อสารภายในประเทศให้กับเขมรฟังอย่างเดียวเพื่อคลายแรงกดดันจากสังคมกัมพูชานะครับซึ่งมองว่าตอนนี้อ่อนข้อให้กับไทยเรานะหลังจากมีการเรือถอนบ้านเรือนในบริดีบีพาธแล้วไทยเราก็ยัังยยืนยนจุดเดเิม นะครับว่าไม่รับรองการใช้เป็นที่1ต่อ2แสนที่ฝรั่งเศสจัดทําฝ่ายเดียวและก็ไม่เคยได้รับความเห็นชอบจากไทยในทางกฎหมายระหว่างประเทศซึ่งเอกสารก็ไม่ปรากฏในการลงนาม GBC อย่างเป็นทางการนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นการให้ข้อมูลเกินขอบเขตข้อตกลงด้วยจากฝั่งอของเขมรเองอ่ะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดูท่าแล้วเนี่ย คงไม่จบง่ายๆนะครับเพราะอย่างที่บอกมุนมาเนทครับยังไม่จบเลยนะถแถลงออกมาบอกว่าบิดเบือนแล้วว่าต้องใช้มาตา1ต่อ2 0 0แสนแต่ว่าสุดท้ายเราก็ไม่ยอมอย่างแน่นอนแต่ถ้าเกิดใช้มาตราส่วน1ต่อ2 0 0แสนนะครับพื้นที่เรายึดได้ตอนนี้เนี่ยมันเป็นของเรานะแล้วยังเหนืออีกด้วยแต่ก็จะไปยอมไม่ได้เหมือนกันนะครับ พื้นที่ไหนนี้มีข้อพิพาทเนี่ยต้องเอาคอมเมนต์ออกไปก่อนมาอย่างนั้นเราจะเสียเปรียบอยู่แบบนี้นะครับคอมเมนต์มีการเอ,อย่ยออกมาเลยว่าเขาใช้มาตราหนึ่งต่อสองแสนซึ่งเป็นมาตราส่วนที่ฝรั่งเศสนั้นจัดตามขึ้นฝ่ายเดียวไทยเราไม่ได้ลงนามด้วยก็เป็นเรื่องที่เราต้องตามกันต่ตนะครับในชายแดนตอนนี้ก็ยังถือว่าตึงเครียดอยู่นะครับยังไม่มีการสงบเกิดขึ้นก็คงยังเฝ้าระวังสูงสุดเหมือนเดิมสาหรับพื้นที่บิพาทระหว่างไทยกับคขมรตอนนี้ก็คงรอตามกันนะครับเอาล่ะในส่วนของทริปนี้ผมเองก็มเเเง่านรรัักช,มช,มชออดตื เกี่ยวกับแนวชายแดนแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe, s u b s ไครป์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับเขาเนในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย